เปิดเพลงได้
<laughs>
เอ้ย
อ๋อตรงนี้มีเพลง ทักทายฮึบโอเควันนี้กลับมาพบกับพวกเราพี่อู๋กับเจอุ้ม <laughs> เกมนี้พวกเราก็จะไปสร้างอาณาจักรใหม่ของพวกเราในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้แล้วก็ผู้คนยังพอหลงเหลืออยู่ในเมืองนั้นความยากในเกมนี้มันจะแบบทุกๆคืนซอมบี้ก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> ใช่
และเราก็จะต้องสร้างอาณาจักรที่แข็งแกร่งไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าใครจะแข็งแกร่งได้มากกว่าใคร
ระหว่างซอมบี้กับเราใช่ไหม
ใช่ อ่ามาแล้วเราสามารถเลือกระดับความง่ายได้งั้นเรามาเล่นแบบคลาสสิกง่ายๆกันก่อนดีกว่า
โอเค
เพื่อเป็นการลองมือตอนนี้เราอยู่ในดินแดนที่เต็มไปด้วยซอมบี้เราต้องหาที่ตั้งกันก่อน
โอ้ยเรา ใช่
เธอว่าตรงไหนดีทุกคนว่าตรงไหนดี
เขาว่าเอาที่มันแบบใกล้ๆกับมีภูเขาบังฝนบังลมอะไรเงี้ยเธอน่าจะปลอดภัย
ตรงนู้นไหมเขาอยากให้มันใกล้กับแหล่งน้ำสักหน่อยหนึ่งอะ
ได้
ตรงนี้ไหม หมุนได้ด้วย อ่าฮะตรงนี้แหละ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้มาถึงก็มืดเลย
เอามืดเลยเหรอเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นฐานแคมป์ของเรา แล้วก็มีผู้ป่วยมาให้เราหนึ่งคน
เฮ้ยเธอนี่ไงผู้รอดชีวิตอ่ะ
เราสามารถทำอะไรกับเขาได้
เรารับสมัครเขามาอยู่กับเราได้เลย
อ๋อ มีคนมาขอความช่วยเหลือ โอเค
ใช่
งั้นผมจะให้คุณทำงานร่วมกับเรา มาเลย โอ้ยใส่ชุด <laughs> เขาดูภูมิฐานกับพวกเราอีกอะ
เออว่ะ
<laughs> เขาใช้งานได้ด้วยเหรอ
ใช่
เราสามารถให้เขาเป็นนักล่าได้ไหม
ได้ได้หมดเลย
เราต้องเพิ่มผู้สร้างก่อนหนึ่งคน เขาคือผู้สร้างอัปเกรดการวิจัย อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะคราฟไหม
ใช่ใช่ใช่
ทุกอย่างใช้เงิน ในโลกที่เต็มไปด้วยการเอาชีวิตรอดนี่ต้องใช้เงินด้วยเหรอเนี่ย
ต้องใช้เงินด้วยนะเธอเราสามารถขุดหินเพื่อเป็นเงินได้นะแต่เขาจะ
ท่าอะไรของเขาเนี่ยท่าขุดหินเหรอ <laughs> โอเคขุดหินเป็นเงิน
ใช่
อ๋อ เราทำงานขุดหิน
ใช่แล้วเราก็จะได้เงิน
เฮ้ย มันขุดลึกลงไปได้ด้วยนี่
ได้
เฮ้ยเฮ้ย ข้างล่างอาจจะเจอของดีก็ได้
เราก็ต้องระวังซอมบี้ด้วยนะเธอ
ฮะ ข้างล่างมีซอมบี้ด้วยเหรอ
มันอาจจะแอบอยู่ตามซอกอ่ะไม่ใช่ว่ามันจะแอบหรอกมันจะเกิดอยู่ตามซอกซอกอ่ะ
อ๋อ โอเค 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 ทุกคนตอนนี้เราขุดหาสมบัติดีกว่า ไม่รู้ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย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  แมพบั๊กได้ แอบดูเลย
เจออะไร
เฮ้ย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 เหมือนมันเห็นอะไรข้างล่างได้ด้วย
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยเธอมีผู้รอดชีวิตมาอีกคนนึงแล้วอ่ะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะให้เขาอยู่กับพวกเราก่อน
ไหนไหนไหนผู้รอดชีวิต
สารเขา
โอเค
โอเค
เธอเป็นผู้แต่งตั้ง เดี๋ยวเขาลงไปขุดข้างล่างดูก่อน เขาอยากรู้ข้างล่างมีอะไร
ได้
เพื่อเจอของดี เพื่อขุดปุ๊บได้ตังค์ปั๊บ ข้างล่างเขาว่าน่าจะเจอของดีแน่เลยวะดูท่าขุด <laughs> อิดเอ็ดอิดเอ็ด
เขาลงลึกมากไม่ได้ต้องคอยดูผู้รอดชีวิตด้วยเธอ
โอเค
เผื่อซอมบี้มา
โอเคทุกคนตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วซอมบี้มาตะล่อมแถวๆแคมป์เราแล้ว
<laughs> ใช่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 
เราต้องใช้อาวุธเพื่อเป็นการปกป้องฐานของเรา
ใช่
ถ้าฐานของเราแตกเราก็จะแพ้ทันทีเลยนั่นหมายความว่าเกมของเราก็จะจบงั้นเขายืนป้องกันอยู่บนภูเขาดีกว่า
โอเคเขาจะดูโซนข้างหน้า
นี่ไงนี่ไงซอมบี้เขาฆ่ามันก่อนเลย โอ๊ยเฮ้ยมันสู้มันสู้
หูเสียง
โอเคศพซอมบี้ทำอะไรได้บ้าง
เก็บไม่ได้นะเธอ
เหรอ
มันก็ตายเฉย
โอ้โห ผู้ติดเชื้อกำลังมาในสี่สิบสองเราต้องรอเหรอเนี่ย
ๆมาก็คือแบบว่าบุกเร็วกว่านี้อะเธอไอ้พวกนี้มันตะล่อมรอก่อนถึงเวลาแล้วมันก็จะวิ่งเร็วเข้ามา
อ๋อ อ๋อเขาเจออะไรไม่รู้อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยสีแดงๆสัญลักษณ์ซอมบี้เกิดเหรอ
ใช่
อ่าฟันเลยได้ป่ะ มันจะเกิดตรงนี้แน่เลย
มันจะมาจากทางนั้นแหละ
เขาขุดให้ซอมบี้มันลงไปอยู่ในหลุมไหม
ลองดิขุดได้ปะ
<laughs> ขุดเลย ทำกับดักไว้ก่อน
เธอถ้าเธอเลือดลดอ่ะเธอเข้ามาฮิวในแคมป์เราได้นะ
โอเค
อีกห้าวิ
สี่วิ
สอง
โอเค
หนึ่ง
เขาไม่เกิดตรงนี้แหละเกิดไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดข้างหลังเขาวะโอ้มันเกิดตรง้นี้มันเกิดตรงนี้
โอ
เกมนี้น่าจะไม่มี stamina เขามาล่อมันกัน
อุ้ยมันแข็งแรง
อ๋อนั่นไงมันตกลงไปในหลุมจริงด้วย นี่ไงมันตกลงไปในหลุม
เหรอ
<laughs> ใช่
ตีเลย
<laughs> เขาทำหลุมไม่ลึกพอวะ
เธอต้องขุดใหม่แล้วเนี่ย
เออมาสู้กันก่อน
โอ้เรารอด
เรื่องรางวัลของคุณเราสามารถรับเป็นเงินหรือว่าคนมาช่วยงานได้เขาเอาคนมาช่วยงานดีกว่าวันที่สองตอนนี้เรามีประชากรอยู่สามคนนั่นไงนั่นไงเดินมาแล้วสองคนเลยเธอ
ใช่ ใช่ก็เขาเลือกคนหนึ่งเหมือนกัน
โอ้มีผู้มาใหม่ด้วย
ผู้รอดชีวิตมาใหม่
ใช่ รับก่อนมีแบบ spy ไหมเนี่ยซอมบี้แปลงตัวมา
สายลับสายลับ
เราให้เขาเป็นผู้สร้างหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะสร้างแปลงเกษตรให้ก่อน
นักล่าได้มาอย่างไงอะ
เราจะต้องมีอุปกรณ์ให้เขาก่อนถึงเขาถึงจะเป็นนักล่าให้เราได้
ตอน อย่างตอนนี้เรามีพลเรือนห้าคน
ใช่
อ่าฮะเราสามารถให้เขาเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าเราต้องมีอุปกรณ์ให้เขาก่อน
ใช่สมมติว่าเรามีที่ขุดให้เขาอย่างเงี้ยเขาไปเป็นนักขุดให้เราได้เลย
อ๋อก็คือคราฟนักขุดงั้นเดี๋ยวทำ pickaxe ให้หนึ่งอัน
อ่ะเธอทำ pickaxe แล้วเธอก็ไปวางที่ขุดให้เขา
โอเคงั้นเดี๋ยวเขาให้คนนั้นมาทำเหมืองตรงนี้ดีกว่า โอเค ทำสถานที่เหมืองให้แล้วอันนี้เราให้ค่าแรงได้ด้วยสี่ชิ้นต่อวันไปเลยที่นี่จ้างเน้นให้พนักงาน happy ที่สุดคุมการทำงานก่อนช่วงแรกๆลงไปเลยถ้าเขาขุดเราก็ได้เงินเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วก็ได้เงิน
โอเคอุ้ยขุดไวๆหน่อยพี่ชาย เขาไม่ค่อยขุดเลย เขาว่าเขาช่วยมันขุดก่อนดีกว่าวะ เออ ลงไปข้างล่าง นี่นี่นี่ ให้ขุดเองนี่ตายกว่าจะลงไปถึงชั้นหินอ่ะ ขังไว้ในหลุมเลยแล้วกัน แต่ได้ทำงานเหมือนอยู่ในเหมืองจริงๆ <laughs> ไม่มีพัก
โอ้ซอมบี้มาแล้วทุกคน
อ๋อ ซอมบี้มาแล้วเหรอ
โอ้ยเธอมันเข้ามากินผู้เอาชีวิตรอดเราอ่ะในเหมืองอ่ะ
น่าจะช่วยได้เยอะ เฮ้ยเฮ้ย ไหนไหน เดี๋ยวนะ
จัดการไปแล้ว
เธอต้องดูแลประชากรของพวกเราด้วย
เฮ้ยมันมาทำลายโต๊ะคราฟเราเออ
เฮ้ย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 
โอ้ยมันโหดกว่าคืนแรกอีกว่ะ
ช่วยกันช่วยกัน ซอมบี้ คนคุณเหมืองอยู่รอดไหม
ปลอดภัยปลอดภัย
อยู่รอดอยู่ เหมือนเราเป็นแบบผู้บังคับบัญชาการ
ใช่
เขาสั่งทหารมาแล้วหนึ่งคนอ่ะ
โอ้อย่างเท่เลย
โอเค เราได้ผู้ปกป้องมา เราต้องซื้อกระสุนให้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> เป็นแบบเกมการบริหารของแท้เลยอะ
เขาซื้อให้แล้วสองคน
โอ้ยคนเหมืองหายไปไหนวะ โดดงานแน่เลย โอ้ยทุกคน คนเหมืองโดดงาน โอเคครับ คุณเป็นใครครับ มาครับ มาสอบสัมภาษณ์ก่อนครับ แล้ววิ่งหนีด้วยนะ ใครเนี่ย เธอมีใครไม่รู้มา บุคคลสำคัญเหรอ
ผู้ซื้อขายที่ล่มลื่น <laughs> โอ้โห
ร้านค้าเคลื่อนที่
ใช่
ใช้กะโหลกในการซื้อขาย มีบล็อกด้วยนะ มีเก้าอี้ gaming ด้วย หนึ่งร้อยหัวกะโหลก
โอ้โห
<laughs> แต่มีปืน sniper ด้วยสามสิบแปดหัวกะโหลก หัวกะโหลกได้มาจากไหน
ถ้าเราเอาชีวิตรอดได้หนึ่งคืนก็ได้หนึ่งหัวกะโหลก
อ๋อ ตอนนี้ที่นี่คนเต็มแล้วครับ แล้วเราจะขยายฐานได้ยังไงอะ หรือว่าเราเพิ่มแคมป์เพิ่ม ทำแคมป์เพิ่มใช่ไหม
อ่า เธอลองดิไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราจะเพิ่มได้ยังไง
เกมมันน่าปวดหัวอยู่นะ เตาหลอมแร่เต็มไปหมดเลยวะ มันแล้วแต่เราสินะ แต่เราต้องเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆให้ได้อะ
ใช่โอ้ยคืนที่สามน่าจะหนักกว่าคืนที่สอง
เฮ้ย คนเหมืองไปไหนหมดวะ โดดงานเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เขาขุดลงไปลึกๆเหรอ
เฮ้ย เอาดีพี่ชาย อยู่ดีๆคนเหมืองก็หายตัวไปอย่างลึกลับ <laughs> ตอนนี้ทหารฮะ
เฮ้ย หรือว่าเขาเป็นสายลับของซอมบี้
เอาไม่ใช่
<laughs>
<laughs> โอ้ยคนเหมืองหายครับทุกคน นี่ไงเราไม่มีคนเหมือง ตอนนี้เราเหลือเกษตรกรสองคน
แสดงว่า
โดนซอมบี้เขมือบไปแล้ว
โอ้ย
เจอศัตรูประเภทใหม่
โยนหอก
เดี๋ยวนะ พักเรื่องคนเหมืองออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปหา ทำไมคืนนี้มันน่ากลัวแปลกๆวะ
เออ
ไอ
นี่ไงเธอ
อากาศมันเยือกเย็น โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอเค อุ้ยดีนะ
เอาเลยเอาเลย
เราจ้างมือปืนมา
เอ้ยมันตะล่อมหลังว่ะ
โห มาเยอะว่ะคืนนี้
ถ้าเราไม่ได้ซื้อกระสุนให้เขาเขาไม่ไม่ยิงนะ
อุ้ยเธอจะตายแล้ว เธอเธอเข้าไปเลย เธอจะตายแล้ว
เขาโดนหอกอ่ะ
โอ้โห ตัวนี้โหดอะหน้ามันโหดมากเลย ซอมบี้เย็น
เออ
เรามีมือปืนอยู่ เออเฮ้อ
เธอที่ว่ามันห้าคนเพราะว่าเรามีทหารสามคนใช่ไหมอ่าแล้วเราก็มีเกษตรกรสองคนก็เป็นห้าพอดี
อย่าบอกนะว่าคนเหมืองหายเพราะว่าเราจ้างทหารมา
เขาคิดว่าใช่
อ๋อแล้วเราจะจัดสรรทรัพยากรยังไงทีเนี้ยฮะ
เราต้องมีเต็นท์แล้วเราจะเพิ่มประชากรได้อีกสี่คน
หนึ่งเต็นท์เท่ากับเพิ่มประชากรได้สี่คนโอเคแจ๋ว งั้นเต็นท์บนภูเขาดีกว่า
เธอแต่ว่าเราดูแลเขาลำบากนะ
เออใช่
<laughs> เวลาซอมบี้มา
เราต้องอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันก่อน ทำเต็นท์ด้วยค้อน
More living space needed.
โอเค นี่ไงเพิ่มอีกสี่คนโอเคมารับเข้าทำงานส่วนนายก็ ไปเป็นคนเหมืองซะมาเลยมาเลยเกณฑ์รับคนเข้าทำงานแล้ว
Ready?
ไป แต่เขาให้สองคนนี้ไปทำงานเหมืองเขาจะให้คนนี้ขึ้นมาดูแลคนเหมืองคนนี้ให้ขึ้นมาช่วยยิงข้างบนนี้ ให้มาดูแลคนเหมือง ว่าแต่คนเหมืองหายไปไหนหมดอะ
เขาลงไปข้างล่างหรือเปล่า เออเหลือคนเดียวจริงด้วยเธอ
ทำไมเหลือคนเดียวอะหรือว่าโดนสวบไปแล้ว
ใช่ไหม
มันโดนสวบได้ด้วยเหรอคนเหมืองเราหายตลอดเลยนะ
หายไปเลย เออ
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเขามาจัดการตรงนี้ดีกว่าวะเขาจะช่วยคนเหมืองขุดไปก่อน
เจ็ด ได้ได้ได้
คนเหมืองมันหายแปลกๆเว้ย
หายแบบปริศนาอะ
หายแบบปริศนา
Enemy sighted.
ว้าว
พบศัตรูใหม่ซอมบี้หุ้มเกาะ
โอ้โห
โอ้โห
มาแล้วนะซอมบี้อ่ะเธอโอ้โคตรหนาเลยกว่าจะตายเหมือนก่อเหล็กอ่ะ
โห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  เขามาช่วยแล้วโอ้โห โอ้โหโคตรหนาเลย
ใช่ใช่
อ่า
มันจะตายว่ะ เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
ใจเย็นใจเย็น อุ๊ยคืนนี้มันเยอะมากเลยดี
หิวเลือดกัน เฮ้ยเฮ้ยมันมาพังป้อมเราว่ะ
เฮ้ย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 
ไม่ได้เว้ย
เฮ้ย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  รีเลือดเองได้ไหมเนี่ย
ป้อมมาเหรอ
ใช่
ได้
โอเค เฮ้ยเกาะเหล็กมันหนามาก เพิ่มเลือดไงอ่ะ
วิ่งเข้าไปในเต็นท์เลยในป้อมเลย
โอเครักษาก่อน อ๋อมันคือบ่อน้ำเหรอเหมือนอาร์
ไม่ใช่
วี เลย โอเค
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เอออย่างนี้มันค่อยมีกำลังใจในการต่อสู้
คนเหมืองยังอยู่ดีไหมลูก
ยังอยู่ดีเขาว่าต้องโดนซอมบี้สวบไปแน่เลยวะ
เขาว่างั้นแหละไม่งั้นไม่หายไปหรอก
ว่ายิ่งลึกมีเหล็กแน่เลยวะ
Enemy destroyed.
เย่เขาเอาผู้รอดชีวิตมาหนึ่งนะ
เขาก็เอามาหนึ่งเหมือนกัน ฝนตก
วันนี้ฝนตกหวังว่าจะขุดง่ายขึ้น
มาแล้วมาแล้วผู้รอดชีวิต จะให้เขาทำอะไรผู้รอดชีวิตสองคนอ่ะ
เอามาเป็นคนเหมืองเลยเธอตอนนี้คนเหมืองอยู่ครบสามคนเราต้องดูแลคนเหมืองให้ดีๆเพราะว่าเป็นแหล่งทรัพยากรเลยแหละอุ้ยข้างล่างเจอเหมือนเป็นทางไม้อะไรไม่รู้ว่ะ เหมือนโครงสร้างอะไรไม่รู้ตรงนี้
อ๋อ
ใช่ใช่เป็นโครงสร้างไม้เลยอะ ไม่แน่นะมันอาจจะเป็นแบบสถานที่ที่ให้เรากบดานเข้าไปอยู่ข้างในก็ได้
อ๋อเหมือนแบบผ่านลับใต้ดินใช่ไหม
ใช่อันนี้แบบคนเหมืองเขาเหมือนทำงานรายวันเลย แบบว่าขุดจักแจ๊กจักแจ๊กขันแข็งมาก
<laughs> ทำงานรายวัน
ใช่มันทำงานรายวันอ่ะมันขุดทีแบบเดินไปที่หนึ่งแล้วก็ขุดทีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วคนนี้เขาเอาอาหารมาทำอะไร
<laughs> อ๋อ
อ๋อคนเหมือนกินข้าว
ใช่เขาพักเบรกไงเขาจะมีอาหาร
<laughs>
อาหารที่เกษตรปลูกให้อ่ะ ผลไม้สีม่วงใช่
อ๋อ โอเคคนเหมือนกินข้าวได้ด้วยขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณที่ช่วยงาน
แล้วเราไม่ได้พักกินเลยนะ
สุดแล้วอะสะพานเหรอ เร็วเร็วคนเหมืองทุกคนอยากดูแล้วเนี่ยว่ามันคืออะไร
เฮ้ยเธออีกหนึ่งนาทีซอมบี้จะมาว่ะ
โอเค เดี๋ยวเขาจะอยู่ตรงนี้แหละเขาจะดูแลคนเหมืองฝั่งนู้นเธอดูแลได้ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวเขาออกไป
โอเค
More living space.
เฮ้ยเธอมีผู้รอดชีวิตมาสมัครงานอีกคนวะเฮ้ยเธอออกมาดูดิข้างหลังเหมืองเธออะมันมีอะไรไม่รู้อ่ะ
ไหน
แดงๆอ่ะนู่นน่ะมันมีเครื่องส่งซอมบี้เธอเดินขึ้นไปดู
เครื่องยิงซอมบี้เข้ามาเลยเหรอ
ได้
เดี๋ยวนะ เออมันยิงเหมือนเครื่องยิงหินอะ เอ้ยมันมีซอมบี้ที่มีหอกด้วยเธอ
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
มันโหดมากเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเติมเลือดก่อน
โอ้ยเลือดจะหมด
เราบอกก่อน
ทหารทำหน้าที่ต่อไปลูกเฮ้ยมันตีป้อมเรา
โจมตีมาโจมตี โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาจะตายแล้วเธอ โอ้โห ป้อมเราจะแตกแล้ว
โอ้ ย โอ
เฮ้ย้ป้อมเราแตกแล้วเธอ เฮ้ย เรากลับมาวันที่ห้าเหมือนเดิม
ป้อมเราก็ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่อ๋อก็คือในวันนี้มีโอกาสแก้ตัวเหรอเนี่ย
เอ้ยดี
อ๋อยีก็เล่นได้ยาวๆเกมนี้โอเคทุกคนวันนี้เราพักกันอยู่ในวันที่ห้าก่อนเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเรามาแก้มือกันใหม่ในรอบหน้า
โอเค
โอเคไว้มาพบกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย